ครับผมมาดูการถ่วงล้อของรถเก๋งนะครับแล้วก็ เราก็ต้องตั้งอลูก่อนนะครับอลูอลูนี่เราจะทำยังไงครับเนี่ย อ่า เราจะ แปะข้างเดียวนะครับผมแปะข้างโอ้ล้อก็เหมือน ตกหลุม ขึ้นยี่สิบ ยี่สิบเราก็จะ เราก็จะเลื่อนหาให้มันตรงตรงขีดตรงนี้นะครับ การถ่วง เอาตะกั่วยี่สิบกรัมมาใส่ อุ้ย
ครับเด้ยิบเดียวหนึ่ง
ยี่สิบกรัมนะครับเนี่ย
เออ
มันก็จะตรงเลเซอร์ตรงนี้นะครับมันจะมีเลเซอร์ติดให้ตรงเลเซอร์ครับผม เป็นไงครับช่างฝีมือดีอีกแล้วครับ
ถ้าแปะไปตรงจะเป็นยังไง
ไม่ตรงมันก็จะเอียงครับผม
เออ
ครับถ้าถ้ามันไม่ตรง นี่ครับ
โลกค่อยบริขึ้นเลยนะ
เครื่องนี้มันเป็นเครื่องอัจฉริยะ เราต้องติดตรงที่มันเป็น เลเซอร์
ติดตรงไหนก็ลงทุกตี
ครับแล้วก็แล้วก็มาเอาเอาตรงนี้กวบลงมาครับผมแล้วก็จะดูว่า
ตรง
มันจะลงศูนย์ไหมครับถ้าลงศูนย์ก็แสดงว่าโอเคนะครับ โดยช่างฝีมือดีอีกแล้วครับวันนี้นี่ช่างฝีมือดีห่างหายวงการไปนาน <laughs> โอ้โหโอเคครับเรียบร้อยครับผมทีนี้ก็ไปใส่ล้อได้เลยครับ รับรับประกันว่าขับนิ่ง จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับผม ขอบคุณครับช่างฝีมือดี